ครับเพื่อนเรามาปูกระเบื้องกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือ มันจะมี ตัวกำกลางอยู่ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับ ขอให้เราทำการตัดกระเบื้องเป็นกลางออกนะครับ คือ ถ้า มันจะตัดเหมือนกันครับในแนวเดียวกันสองเพนนะครับ ครับ ครับ ให้เปิดวัดจากคว้างที่เป็นร่อนนะครับ คว้างที่เป็นร่อนมา ประมาณ ยี่สิบสี่เซนนะครับ ยี่สิบสี่เซน ไม่เอ็นเนาะ ครับ คว้างที่เป็นร่อนนะครับมา ยี่สิบสี่เซนนะครับเพื่อน แล้วก็คว้างที่ว่า ไม่ไม่เป็นร่อนนะครับ มาสิบเก้าเซน นะครับ ส่วนความลึกอันอย่างน้อยก็สักเก้าเซนนะครับแต่ก็ผมทำสิบเซนนะครับอันนี้ ก็เดี๋ยวเราทำการปูกระเบื้องกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะทำการปูกระเบื้องนะครับ อันนี้ปูตามแนวยาวครับ ครับ อีกครั้งหนึ่งก็ตั้งเหมือนกันนะครับก็ปีกออกด้านข้างกันครับ แล้วก็ เรื่องนี้เราก็ เป็นนี้นะ ทางกันเลยครับ ครับนี่คือวิธีการปูกระเบื้องของเรานะครับเพื่อน ก็คือเราจะปูตามแนวยาว จ่ายกาวแป้นนะครับผม ก็จะได้ได้ ครับเพื่อนๆก็เซตกันนะอันนี้ก็ ปูสลิม ปูปลารองเปินเสร็จแล้วนะครับ ก็จ่ายสลิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะประหยัดนิดนึงครับ ครับ เอากระเบื้องมาทับไว้ นะครับมันจะได้ ไม่ขยับขยื่นนะครับเราจะทำงานหายขึ้นทำงานคนเดียวนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ